โอ้ย ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ประจำวันที่สองพฤศจิกายนช่วงเย็นนะครับ เอ๊ะอหย่างวะ มื้อนี้มันก็เงียบแท้พอพี่น้องพี่น้องมันเงียบแต่ครับ เฟซบุ๊ก ผมก็เงียบแต่เนาะเป็นอย่างเนาะ ทำไมวันนี้มันเงียบๆจังเลยนะครับ อะไรนะ อะไรใต้ๆนะ อะไรนะ อะไรใต้ๆวะ ไหนอาทิตย์ก่อนนะครับ มีคนพูดว่าอะไรนะ ใต้เท้า ใต้เท้าอะไรสักอย่างนึงแหละ เต็ม เฟซบุ๊ก ผมเลยนะครับ วันนี้อยากจะบอกว่าใต้เท้าที่เธอชอบล้อในวันนั้น วันนี้มันกลับมาล่อเธอแล้วนะจ๊ะ <laughs> สะใจเว้ย ยอดเยี่ยม ก็ต้องบอกว่าแซวกันขำๆนะครับ เปิดรายการเข้ามานะครับ ก็แฟนบอลหงแดงก็มีความสุขบ้างนะครับ หลังจากที่ขมขื่นมาทั้งอาทิตย์นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับแอดมินเม้งกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับ มีให้ได้ติดตามเช่นเคยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ประเด็น อรอบเย็นนี้ก็มีน่าติดตามนะครับ เป็นจากหนังสือลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ที่เขาออกมาวิเคราะห์ว่า สล็อตน่าจะเจอโจทย์ใหญ่แล้วล่ะ เรื่องปัญหากองกลางนะครับ เมื่อคืนนี้กองกลางสามคนนะครับ แม็กอลิสเตอร์ กราเฟนแบร์ก โซบอสไลน์ลงเล่นร่วมกันนะครับ เล่นโคตรดีไร้ที่ตินะครับ ปัญหามันก็เลยเกิดนะฮะ เพราะว่าฟลอเรียนเวียตจะไปลงเล่นที่ใด <laughs> ตำแหน่งไหนนะครับ เมื่อคืนนี้ส่งมาลงเล่นในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายก็ทดลองเอาไปเล่นในบทบาท False Nine ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ เป็นปัญหาสล็อตแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับจากสื่อของ ลิเวอร์พูล Echo นะครับ และก็มีจากทางสื่อของ Anfield Index นะครับ เป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับของเดวิดลินนะครับ นักข่าว ที่น่าเชื่อถือเขาออกมาวิเคราะห์ ชี้สามกุญแจสำคัญที่ทำให้หงแดงคืนชีพทุบวิลล่า สองศูนย์ สอง หน่วยครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับกับแอดมินเม้งชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับจาก ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเชิงปัญหาของสล็อตที่ต้องแก้นะครับอ่ะไปฟังกันหน่อย โจทย์ใหญ่ของสล็อตปัญหาเวียดหนักข้อขึ้น หลังแผงกองกลางชุดเก่ายึดตำแหน่งเขื่อน สะเทือนหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์สล็อตเจอจนหินนะครับหลังแผงกองกลางชุดแชมป์เก่าคืนฟอร์มเทพยึดตัวจริงคืน ชัยชนะ สองศูนย์ เหนือแอสตันวิลล่าไม่ใช่แค่สามแต้มธรรมดานะครับแต่มันคือคำประกาศครั้งสำคัญจากอาร์เนสล็อตที่ตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการหวนคืนสู่อดีต และมันก็ได้ผล แต่ชัยชนะครั้งนี้กลับทิ้งปัญหาใหญ่ไว้ให้ขบคิด เมื่อที่ยืนของสตาร์ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์อย่างฟลอเรนเวียตกลับคลุมเครือยิ่งกว่าเดิม เดอะแบกคืนร่างเมื่อสูตรสำเร็จเก่ากลับมาทำงาน สล็อตแก้เกมด้วยการย้อนเวลานะครับกลับไปใช้ขุมกำลังที่ไว้ใจได้เขาเขย่าแผงมิดฟิลด์ใหม่หมดจด และอันกำเป็นแบกคืนทัพจับคู่กับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ในบทบาทคู่กลาง และที่สำคัญก็คือการปลดปล่อยโดมินิกสบอสไลน์กลับไปเล่นหมายเลขสิบตำแหน่งที่เขาเคยโชว์ฟอร์มเทพเมื่อฤดูกาลก่อน ผลลัพธ์คือเคมีที่ลงตัวทันทีแม็กอลิสเตอร์กลับมากุมจังหวะเกมได้เนียนตาส่วนโซบอสไลน์คือ man of the match ตัวจริงที่วิ่งพล่านไปทั่วสนามสร้างสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนเวียด ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์จะไปอยู่ตรงไหนล่ะครับ และในวันที่แผงกองกลางชุดเก่าโชว์ฟอร์มไร้ที่ติฟลอเรนเวียตสตาร์ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรกลับถูกจำกัดเวลาในสนามเหลือเพียงสิบห้านาทีสุดท้ายในบทบาท false nine ที่ดูไม่ถนัด นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สล็อตต้องปวดหัวอย่างหนักแม้เวียตอาจได้ลงตัวจริงในเกมยุโรปแต่ฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบของแผงมิดฟิลด์ชุดนี้ กำลังตั้งคำถามตัวโตๆนะครับว่าจะยัดสไตล์เยอรมันไว้ตรงไหนในแผนการเล่นนี้ คลีนชีทแรกในรอบสิบเอ็ดนัด และมามาดาซิวิลีที่ชนะเดิมพันไม่ใช่แค่เกมรุกที่คืนฟอร์มเกมรับที่เคยรั่วก็กลับมาเหนียวแน่น จอร์จี้มามาดาชิวิลีที่ต้องเฝ้าเสาแทนอาลีซงเบเกอร์โชว์ซูเปอร์เซฟสำคัญพาทีมคว้าคลีนชีทแรกในรอบสิบเอ็ดนัด ได้สำเร็จเหนือกว่าเอมิลิโนมาร์ติเนสนายทวารแชมป์โลกที่ก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูแรก แนวรับอย่างวาจิฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สันกลับมาคุมเกมได้อย่างเด็ดขาดนี่คือสัญญาณบวกที่ทีมโหยหามานาน เดิมพันที่คุ้มค่าแต่บททดสอบจริงกำลังมา การเดิมพันของสล็อตที่ยอมทิ้งถ้วยลีกครับนัดที่แพ้พาเลซ สามศูนย์ ที่แอนฟิลด์เพื่อเก็บความสดไว้ในเกมนี้ถือว่าคุ้มค่า พวกเขารอดพ้นสถิติแพ้ในลีกห้านัดติด ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ได้สำเร็จ แต่เรื่องจริงเพิ่งเริ่มต้น บททดสอบนรกกำลังรออยู่ทั้งเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและศึกชี้ชะตากับแมนซิตี้สุดสัปดาห์หน้า นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าหงแดงกลับมาจริง หรือเป็นแค่การตื่นตัวชั่วคราวนะครับอ่า ก็ต้องบอกว่าอีกสองเกมถัดไป อุ้ยหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะมาดริดแล้วก็แมนซิตี้นะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฟลอเรนเวียตก็ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะผมเองแอดมินเม้งเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า จะไปลงหม่องใดเด้อพี่น้องเด้อส่วนแฟนๆท่านไหนนะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับว่าเวียตคง ควรไปเล่นในตำแหน่งใดนะครับพิมพ์มาได้เลยแสดงความคิดเห็นได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเราไปต่อกันที่ ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นเชิงวิเคราะห์นะครับจากสื่อ Anfield Index นะครับเป็น ทางด้านกูรูที่มีชื่อว่า เดวิดลินนะครับนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ นี่คือฟอร์มที่รอคอยลินชี้สามกุญแจสำคัญหงแดงคืนชีพทุบวิลล่า สองศูนย์ นี่สี่ของจริง วงในชี้สามกุญแจปลุกผีหงแดงสิ้นสุดฝันร้ายสี่นัดรวดกาเฟนแบกโซบอสไลน์คือคำตอบ สิ้นสุดการรอคอยนะครับชัยชนะ สองศูนย์ เหนือแอสตันวิลล่าไม่ใช่แค่การปลดล็อกสามแต้มหยุดสถิติแพ้รวดสี่เกมที่แสนจะปวดแต่มันคือการกลับมาของฟอร์มการเล่นที่แท้จริงที่แฟนบอลหงแดงโหยหา เดวิดลินนะครับนักวิเคราะห์ขาประจำชี้ชัดนะครับว่านี่คือชัยชนะที่มาจากเนื้อหาไม่ใช่โชคช่วยและนี่คือ สามกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมของอาร์เนอ สล็อตคืนชีพ หนึ่ง การควบคุมเกมที่หวนคืน นี่คือสิ่งที่ขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ลินย้ำว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุดในเกมนี้คือการควบคุมเกม ที่ผ่านมาเราอาจจะแพ้เพราะโชคช่วยแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือฟอร์มการเล่นลินกล่าวแต่เกมนี้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคุมจังหวะเกมทั้งหมดพวกเขาจัดการกับการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างเยือกเย็น นี่คือชัยชนะที่คู่ควรที่สุดในรอบหลายนัดเป็นการกลับมาเชื่อมต่อกับ อัตลักษณ์ของตัวเองได้อีกครั้งไม่ใช่ชัยชนะแบบฉาบฉวยที่รอแต่พึ่งดวง สอง แดนกลางสามปอดกลับมาแล้ว นี่คือไฮไลท์ที่แท้จริงของเกมแผงมิดฟิลด์ที่เคยถูกตั้งคำถามกลับมาระเบิดฟอร์มสุดยอดลินถึงกับต้องอุทานว่ากาเฟนแบกและโซโบสไลเล่นได้สุดยอดมาก เราเกือบลืมไปแล้วว่าแผงมิดฟิลด์ชุดนี้เคยดีแค่ไหนเมื่อปีที่แล้วโดยเฉพาะฟอร์มของโซบอสไลที่วิ่งพล่านไปทั่วสนามลินกล่าวแบบติดตลกว่าผู้ชายคนนี้ต้องมีสามปอดแน่ๆวินัยพลังงานและความกระตือรือร้นที่กลับมาทำให้ลินฟันธงว่าในความเห็นของผมด้วยฟอร์มปัจจุบันกาเฟนแบกและโซบอสไลคือสองคนที่ห้าม drop โดยเด็ดขาด สาม แท็กติกเอเมรี่ป้อนเข้าปากสิง อย่างไรก็ตามชัยชนะครั้งนี้ต้องให้เครดิตกับความผิดพลาดของคู่แข่งด้วย ลินชี้ว่าอูไนเอเมรี่ช่วยให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อควรระวังเล็กน้อยคือแท็กติกของวิลล่ามันเข้าทางลิเวอร์พูลเต็มๆ การที่วิลล่าดื้อดึงที่จะพยายามเซตเกมสั้นๆจากแดนหลังทั้งๆที่รู้ว่าจุดแข็งของหงแดงคือการเพรสซิ่งเปรียบเหมือนการป้อนบอลเข้าปากสิง ผมได้ยินคนถามว่าการเพรสซิ่งของลิเวอร์พูลหายไปไหนแต่คุณจะเพรสไม่ได้ถ้าคู่แข่งเอาแต่สาดบอลยาวลินอธิบาย ผมคิดว่านั่นคือความผิดพลาดของอูไนเอมลี่ที่ไม่ยอมปรับตัว แม้ชัยชนะนัดเดียวยังไม่สามารถตัดสินฤดูกาลได้แต่การค้นพบความเข้มข้นและส่วนผสมที่ลงตัวในแดนกลางครั้งนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญที่สุดที่จะพาทีมกลับสู่เส้นทางลุ้นความสำเร็จอีกครั้ง อ่านี่คือเดวิดลินนะครับออกมาวิเคราะห์สามจุดนะครับที่หงแดง เอาชนะแอสตันวิลล่าได้ สองศูนย์ นะครับมีเหตุผลเลยนะฮะแอดมินก็ เห็นด้วยเลยนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับจาก ลิเวอร์พูล World นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของอูไนเอเมรี่นะครับกุนซือของแอสตันวิลล่า เราฆ่าตัวเองเอเมรี่สุดหัวเสียวิลล่าครองเกมยิงชนคานแต่พลาดมหันต์ ยื่นชัยให้หงปลดล็อก สองศูนย์ อูไนเอเมรี่นะครับกุนซือแอสตันวิลล่าออกอาการเซ็งสุดๆนะครับ อย่างปิดไม่มิดชี้ลูกทีมหยิบยื่นความพ่ายแพ้ให้กับตัวเองชัดๆหลังเปิดเกมได้เหนือกว่าลิเวอร์พูลทุกกระบวนท่าแต่กลับพลาดง่ายๆจนเสียประตูแรกก่อนจะพ่ายแพ้ไป สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์ปล่อยให้หงแดงปลดล็อกชัยชนะในลีกที่รอคอยได้สำเร็จหยุดสถิติแพ้รวดสี่นัดลงได้เสียที เกมที่ควรเป็นของวิลล่าแต่จบไม่ลง นี่คือเกมที่สิงห์ผงาดต้องตบเข่าฉาดด้วยความเสียดาย พวกเขาเริ่มต้นเกมอย่างดุดันภายใต้ความกดดันของเจ้าถิ่นและเกือบทะลวงประตูได้หลายครั้งทั้งจังหวะซัดชนเสาของมอร์แกนโรเจอร์และลูกยิงจ่อๆของแมตตี้แคลสที่จอร์จี้มามัดดาชิรีโชว์ซุปเปอร์เซฟปัดบอลไปชนคานอีกครั้ง เอมิลี่ถึงกับระบุว่าเราครองเกมได้และรู้สึกสบายใจมากๆในช่วง สามสิบ นาทีแรก พวกเขาสามารถทำลายเกมเพรสซิ่งของลิเวอร์พูลได้หมดจด จุดเปลี่ยนหายนะ เมื่อมาร์ติเนสจ่ายพลาดแต่แล้วจุดเปลี่ยนที่เป็นฝันร้ายก็มาเยือนจากความผิดพลาดของผู้เล่นตัวเอง เอมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตูวิลล่าพยายามจ่ายบอลขึ้นหน้าแต่กลับพลาดมหันต์บอลไปเข้าทางโมเมดซาร่าที่ยืนรออยู่ก่อนจะยิงเข้าไปในประตูที่เปิดโล่งอย่างง่ายดาย เป็นประตูที่สองร้อยห้าสิบของซาร่ากับสโมสร เรากลับมาทำผิดพลาดเองจนเสียประตูแรกเอมี่กล่าวอย่างหัวเสียในช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องรักษาสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เอาไว้ให้ได้ ประตูปิดกล่องตอกย้ำความเจ็บปวดหลังจากโดนหมัดน็อกจากความผิดพลาดของตัวเองวิลล่าก็ดูเหมือนจะเป๋ไปและมาโดนประตูตอกฟ้าลง สองศูนย์ ในครึ่งหลังจากจังหวะยิงไกลของไรอันกาเฟนแบร์กที่บอลไปฉลับกองหลังเปลี่ยนทางเข้าประตูไปจบสิ้นความพยายามของวิลล่าในทันทีแม้เอมิลี่จะพยายามมองโลกในแง่ดีว่าไม่ผิดหวังกับโครงสร้างของทีมแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือสามคะแนนที่แอสตันวิลล่าโยนทิ้งไปเองอย่างน่าเจ็บใจที่สุดนะครับอ่านี่คือบทสัมภาษณ์ของ ทางด้านอูไนเอเมรี่นะครับกุนซือของแอสตันวิลล่านะครับอ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นทางสื่อของเมโทรนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของสตีเวนเจอราร์ดนะครับนี่ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับตำนานสโมสรนะครับ อย่าเพิ่งหายใจทั่วท้องเจอราร์ดส่งสารเตือนสล็อตชัยชนะเหนือวิลล่าแค่ยาแก้ปวดของจริงรออยู่กลางสัปดาห์ แมนความครับอย่าฝ่าวดีใจ ของจริงสิมาอีกสองเกมเด้อพี่น้องสตีเวนเจอราร์ดนะครับตำนานสโมสรลิเวอร์พูลออกโรงเบรกหัวทิ่มทันทีส่งคำเตือนตรงถึงอาร์เนอร์สล็อตว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจเด็ดขาดแม้เพิ่งพาทีมปลดล็อกชัยชนะสุดสำคัญเหนือแอสตันวิลล่า สองศูนย์ หยุดสถิติแพ้รวดในลีกสี่นัดได้สำเร็จชี้ชัดว่านี่เป็นเพียงการปลดล็อกชั่วคราวและวิกฤตความกดดันแล้วรอบใหม่กำลังจะกลับมาถาโถมทันทีในเกมยุโรปวันอังคารนี้ แม้สองประตูจากโมซาลาห์และไรอันกาเฟนแบกจะช่วยคลายความกดดันมหาศาลที่สะสมมานานนับเดือนหลังไม่ชนะใครในลีกนับตั้งแต่เดือนกันยายน และช่วยต่อลมหายใจให้สล็อตจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ถาโถมอย่างหนัก แต่บททดสอบที่แท้จริงยังรออยู่ โดยเฉพาะเกมชี้ชะตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดและศึกหนักกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จ่อคิวรอในอีกแปดวันข้างหน้า คำเตือนจากตำนานที่นี่ความกดดันกลับมาเร็วเสมอเจอราร์ดยืนยันว่าสล็อตและลูกทีมห้ามคิดว่าพ้นวิกฤตแล้วเด็ดขาด เขาจัดการช่วงที่ผ่านมาได้ดีเขานิ่งมากภายใต้ความกดดันอดีตกัปตันทีมกล่าว แต่นั่นคือความคาดหวังที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล คุณหยุดพักผ่อนกับความสำเร็จเดิมไม่ได้มันคือการไล่ล่าความสำเร็จต่อไป ชัยชนะนัดนี้ยอดเยี่ยมเขาเครดิตแต่เกมหนักๆมันถาโถมเข้ามาเร็วมาก ในอีกสองวันความกดดันจะก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เพราะเขาจะถูกคาดหวังให้เอาชนะเรอัลมาดริด สัญญาณบวกรอยยิ้มของคีแมนกลับมาแล้วอย่างไรก็ตามนะครับสตีวีจียังชี้ถึงสัญญาณชีพที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในเกมนี้นั่นคือฟอร์มการเล่นของสองเสาหลักของทีม ที่สำคัญที่สุดคือสองผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในทีมชุดนี้อย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และซาร่ากลับมายิ้มได้อีกครั้งเจอราร์ดกล่าวฟานไดค์ยิ้มได้เพราะคลีนชีทส่วนดาวเด่นอย่างซาร่าก็ทำประตูได้แล้วเขาก็ยิ้ม สองคนนี้คือกุญแจสำคัญที่จะพาทีมนี้เดินไปข้างหน้าด้านอาร์เนอ สล็อตยอมรับว่า ทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญของเกมนี้และชื่นชมลูกทีมที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังสู้ไม่ถอยเพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้อ่า ก็ออกมาเตือนน้องๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าหนักเหลือเกินฮะเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็แมนซิตี้นะครับในสองเกมถัดไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าผ่านสองเกมนี้ไปแล้วไม่แพ้นะครับเราจะพุ่งกระฉูดเหมือนบั่งไฟเลยพี่น้องเอ่ยนะครับแน่นอนนะฮะกำลังใจมันจะมาเพียบเลยนะฮะเรอัลมาดริดก็ฟอร์มดีนะครับแมนซิตี้ก็กำลังมาด้วยนะครับอ่ะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นของประจำวันที่สองพฤศจิกายนนะครับก็เกาะติดสถานการณ์ ลิเวอร์พูลของเราไปด้วยกันกับช่องชายว่าข้างลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ขึ้นที่สามก็จริงนะครับแต่ยังห่างจากฝูงอาร์เซนอล เจ็ดคะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าเราค่อยๆเป็น step step ไปนะฮะอย่าหวัง อะไรที่มันมากมายอยู่กับปัจจุบันนะครับพระท่านบอกว่าอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับอนาคตค่อยๆคิดนะครับค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นในอาร์เซนอลสะดุดแล้วเราก็ต้องชนะให้ได้นะครับมันจะได้มันหน่อยนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับรอบเย็นฝากด้วยกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับร่วมเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลไปด้วยกันแล้วก็ฝากเพจชื่อว่าทาสแมวด้วยนะครับเราไป ระบายอารมณ์นะครับระบายความรู้สึกดีใจเสียใจอยู่ที่เพจนั้นด้วยนะครับ ส่งตรงจากแอดมินเลยนะครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้และกันมาพบกันใหม่ สวัสดีจ้า
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ